เมี่ยงปลากระพงทอด อร่อยง่ายๆแต่ได้รสชาติ ทันวันนี้นะครับเป็นอาหารที่เน้นกากใยและก็เน้นโปรตีนกับรสมือเมียของเรา เมนูนั้นก็คือเมี่ยงปลากระพงทอด มีผักต่างๆผักห่อแล้วก็ผักที่จะใส่เป็นเครื่องในเข้าไปแล้วแต่เรามีหรือว่าเราชอบนะฮะ
นี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเคียงต่างๆ ก็ไม่ได้ครบสูตรหรอก Have fun
เฮ้ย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 
Have fun do
เฮ้ยเฮ้ย Radish
ถ้าเป็นแตงกวาไทยก็เอาไส้มันออกนิดหน่อย ก็แล้วแต่คนชอบ
อันนี้เป็น radish มี แตงกวาญี่ปุ่นหอมแดงมะเขือเทศเล็กๆกระเทียมซอยเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือว่าหัวครกแล้วก็ปลากระพงทอด
นี่เราจะหั่นให้มันพอดีพอดีค่ะไม่งั้นเวลาห่อแล้วมันไม่ work พริกไทย ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดนึง
ครบแล้วก็แยกมา
สุกเหลืองกรอบ น่าจะสุกแล้วเนาะ
เป็นชิ้นๆแบบนี้เพราะว่าจะใส่ห่อผักได้ง่ายขึ้นเวลากินน้ำจิ้ม สูตรนี้ก็คล้ายๆกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะแต่ว่าเรามี
เหมือนน้ำจิ้มหอยแครงเหมือนน้ำจิ้มปลาพล่าอะไรอย่างเงี้ย กระเทียม
กระเทียม ชอบเผ็ดแซ่บก็พริกเยอะๆเป็นพริกอะไร
ใช่
พริก จินดากับพริกขี้หนู
ใช่ พอดีมี ผักชีเหลือ ก็เลยคิดว่าใส่ลงไปให้มันเพิ่มกลิ่นหอมๆหน่อยละกัน บีบมะนาว เด็ดดวงนี่เขาจะเค็มหน่อย ซีอิ๊ว น้ำปูไปด้วยมันจะหอมดี
เติมน้ำเข้าไป จะได้ปั่นคล่อง
แล้วก็จะปรุงอีกทีหนึ่งตอนที่จะกินเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ถั่วตัด
อร่อยง่ายๆแต่ได้รสชาติ ขออนุญาตใช้ เบอร์นะฮะชอบตรงติดหนังเพราะว่ามันจะกรอบ หรือว่าจะมีผักอื่นๆที่ชอบ ก็สามารถมีมากกว่านี้ได้ แต่ ชอบตรงน้ำจิ้มนะ กินเปล่า กินเปล่าก็อร่อย นะผักยิ่งอร่อย
ถ้าใครจะมีเส้นหมี่ ลวก <coughs> ด้วย ก็จะดี แต่เราไม่อยากได้ แป้งแล้ว
อร่อยมาก ใครที่เคยกินอยู่แล้ว ต้องรู้นะฮะว่ามันอร่อย
ก่อนหน้านี้มีเพื่อนเคยพาไปกินที่นครปฐมอยู่ร้านหนึ่ง แต่ว่าน้ำจิ้มมันจะเป็นเหมือนน้ำจิ้มเมี่ยงคำอ่ะ แล้วก็ผักหรือว่าเครื่องเคียงที่ให้มาก็เหมือนเมี่ยงคำมีขิงมีอะไรสูตรนั้นก็อร่อย
ฟินเวอร์ รสมือเมียมื้อนี้ อร่อยดีต่อสุขภาพ
ผู้กินกับ